ฮะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับเจด้าตัวแม่อีกแล้วนะคะตัวแม่ในทุกทุกเรื่องนะคะวันนี้นะคะเจด้าก็จะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับนะคะในการทำให้หน้า เลิศเลอแบบนี้นะวันก่อนนะคะเราดูครีมบำรุงไปแล้วนะคะเป็นเซรั่มนะคะกับเป็นครีมนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเจด้าก็มีตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งในเรื่องของสบู่นะคะในเรื่องของการล้างหน้านะคะเจด้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห่วงรูปลักษณะของหน้านิดนึงนะคะแล้วก็เอาทางการเอาแบบไม่จกตาแล้วนะคะโอเคนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเนี่ยเจด้าก็จะไม่ค่อยใช้อะไรมากมายนะคะนอกจากสบู่นะคะคือส่วนครีมทาผิวทั่วไปเนี่ยเจด้าก็จะทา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 ไปก็จบนะคะแล้วทีนี้นะคะ หลังจากว่าพูดไม่ทันหายใจไม่ทันนะคะโอเคนะคะมาต่อกันค่ะหลังจากที่เจด้านะคะล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะล้างหน้าโดยนะคะถามว่าล้างหน้าโดยอะไรนะคะ อันนี้นะคะเป็นตอนแรกเนี่ยไม่รู้สึกแบบ รู้สึกไม่กล้าใช้นะคะแต่พอพี่เขาเนี่ยส่งมาให้ใช้นะส่งมาให้ใช้ปุ๊บก็กล้าใช้เลยโนค่ะนะคะพี่เขาส่งมาให้ใช้นะคะแล้วก็บอกว่ามันสกัดจากน้ำผึ้งนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเจด้าเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะในเรื่องของแบบอะไรเนี่ยคือเราเกิดมาจากธรรมชาติเราก็ต้องรักในธรรมชาติของเราใช่ไหมคุณผู้ชมขานะพี่เขาบอกว่าทำมาจากน้ำผึ้งนะคะตอนแรกอีเจด้าค่ะ ใช่เหรอน้ำผึ้งจริงเหรอนะคะแต่พอดมแล้วนะคือด้วยความที่เป็นคนที่เคยกินน้ำผึ้งและเป็นคนที่เคยดมกลิ่นน้ำผึ้งค่ะคุณผู้ชม เจด้าเคยใช้เท้าความก่อนว่าเคยใช้สบู่ที่เขาบอกว่าทำจากน้ำผึ้งค่ะแต่จริงๆทำจากซันไลท์อันนี้เคยแล้วนะคะคือเคยจริงๆนะคะคือมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าเคยใช้สบู่ที่ทำจากน้ำเขาบอกว่าทำจากน้ำผึ้งแต่จริงๆทำจากซันไลท์แต่อันนี้นะคะเจด้ากล้าการันตีนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูคลิปแล้วสั่งไปนะคะแล้วไม่ได้ทำจากน้ำผึ้งจริงๆอะมาตบหน้าอีเจด้าได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยด้วยความที่เราก็เคยดมน้ำผึ้งใช่ไหมคุณผู้ชมคะอันนี้คือไม่ใช่มาจกตาว่าใช้นะไม่ใช่มาจกตาว่าอุ้ยใช้นู่นใช้นี่แล้วไม่ได้ใช้จริงๆนะอันนี้คือใช้จริงๆแล้วพี่เขาส่งมาให้รอบที่2แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เคยรีวิวให้ใครรู้เลยนะคะนอกจากทำคลิปไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะ คือการใช้มันเนี่ยก็คือใช้ถูตัวนะคะแล้วก็ถูหน้าได้ตามปกตินะคะบอกเลยว่าสกัดจากน้ำผึ้งนะคะอ่ะโอเคนะคะแล้วก็บอกเลขที่มีเลขที่จดแจ้งได้ชัดเจนนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรนู่นนี่นั่นชัดเจนนะคะอาจจะได้อ่านให้ฟังนะคะอันนี้เนี่ยสกัดจากน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ ถ้าใครอยากสั่งนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0902756552 หรือ LINE PINKTON นะคะไลน์นี้เลยคุณผู้ชมโทรไปเลยนะคะโอเคสบู่นี่ล้างให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้ตรงที่นั่งอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นเตียงนอนคุณผู้ชมค่ะนะคะโอเคแต่สิ่งที่จะทำให้ดูได้คือนี่นะคะ2ตัวนี้นะคะสิ่งที่เจด้าใช้ในการตบหน้าเพื่อให้หน้ามัน ก็ดูเอาสิก็ดูเอาสิก็ดูเอาสินะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนิดนึงแต่ยังไม่ได้ล้างหน้านะเมื่อกี้เพิ่งกินขนมมาคุณผู้ชมขานะคะอาจจะน่าก็จะบีบใส่มืออย่างนี้นะคะ2ปั๊มนะคะ เป็นน้ำนะคะ1 2มันอาจจะแตกใส่หน้านิดนึงนะคุณผู้ชมมองเห็นไหมเจด้าก็จะมาอย่างนี้นะคะปึ๊บ เพราะว่ากลัวมันซึมเข้ามือนะคะต้องให้มันซึมเข้าหน้าก่อนที่จะซึมเข้ามือนะคะ เชื้อตบอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมถ้าตบหน้ายิ่งแดงอ่ะยิ่งดีนะคะไม่ใช่อินเจด้าซาดิสนะรู้สึกว่ามันเข้าหน้านะคะถ้าตบแล้วมันเข้าหน้ามันก็จะรู้สึกไม่รู้ว่ามันคือความเชื่อส่วนตัวนะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือถามว่าจบไหมจบนะคะจบแค่นี้คุณผู้ชมแล้วหน้าไม่มีความมันไม่มีความอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือเหมือนมันเหมือนกับเราล้างหน้าแล้วน้ำมันซึมเข้าหน้าจบนะคะแล้วทีนี้นะคะในเรื่องของการปกป้องเมื่อกี้เราบำรุงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราบำรุงก็คือป้องกันนะคะแต่ ในเรื่องของการปกป้องนะคะปกป้องเราควรที่จะใช้อะไรปกป้องนะคะเจด้าใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นของ เจ้าเดิมนะคะสามารถโทรติดต่อได้ทางคนเดิมได้เลยนะคะอันนี้นะเป็นของ ชื่อนะคะชื่อลาซ่านะคะเป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมกันแดดนะคะอ่ะมาพูดกันว่าชอบยังไงนะคะชอบคือเนื้อมันจะเป็นเนื้อมูสนะคะเป็นเนื้อมูสนะคะพอบีบเข้ามือปุ๊บนะคะก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้คุณผู้ชม บีบมาสิโอ๊ยใช้จะหมดแล้วอะคุณผู้ชมเพราะว่าชอบนางอะนะคะบอกเลยกล้าพูดเลยว่าที่ได้มาเนี่ยคือได้ฟรีแต่ถามว่าถ้ามันหมดซื้อไหมอยากได้มากอันนี้เนี่ย คือถ้ามันหมดเนี่ยต้องซื้อมาติดตัวไว้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าบีบน้อยไปแต่ก็ไม่อยากบีบเยอะคุณผู้ชมเพราะว่ามัน ก็ของซื้อของขายถ้าหมดก็ต้องได้ซื้ออะคุณผู้ชม <laughs> ขี้งก ขี้งกมากอีเจด้าโอเคคุณผู้ชมเจด้าก็จะถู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 อย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่ชอบคืออย่างหนึ่งคือ หนึ่งคือมันไม่ขาวมากนะคะเห็นอยู่บ่ล่ะนี่นะคะคือมันไม่ได้ขาวกว่าผิวจริงนะคะแต่สองคือมันปกป้องนะคะและสามคือมันไม่มีความเหนียวเหนอะหนะใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมดูคือมันแห้งไปเหมือนเราทาแป้งใช่ไหมนี่แล้วคือจะได้ใช้กำลังอันนี้คือไม่ได้ทานะนี่คือยังไม่ได้ทาอันนี้คือด้วยอานุภาพของ ฤทธิ์เดชของตัวนี้นะคะสองตัวนี้นะคะอันนี้เป็นเขาเรียกจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษจริงๆนะคะแต่คือมันคือตัวนี้เนี่ยกล่องแบบ กระปุกแบบนี้จำไว้คุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้เท่านั้นนะคะเป็นสบู่น้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวรออันนั้นใกล้หมดก่อนนะอีกก้อนหนึ่งใกล้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยใช้อีกก้อนนี้เนาะนะคะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเจด้าจะให้พี่เขาเนี่ยมา เอาคลิปเนี่ยไปลงเพจนะคะแล้วก็ให้พี่เขาเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอใน YouTube นี้เนี่ยว่า สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้แต่เจด้าบอกไลน์แล้วก็บอกเบอร์ไปแล้วเนาะอันนี้นะคะเดี๋ยววันหลังเนี่ยเจด้าจะมา ทำคลิปแต่งหน้าแล้วทาครีมทาอันนี้ให้ดูก่อนนะคะทาอันนี้ให้ดูว่ามันมีข้อดียังไงแล้วมันแบบมันขาวเวอร์เวิร์นไหมนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าแบบธรรมดาธรรมดาไปทำงานเนี่ยคุณผู้ชมขานะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับ แป๊บนึงอ่านชื่อก่อนนะคะP plus perfect นะคะ P plus perfect นะคะ P plus perfect ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะถ้าไม่ใช่สบู่น้ำผึ้งจริงถ้าไม่ได้สกัดจากน้ำผึ้งจริงนะคะ ตบหน้าอีเจด้าเลยคุณผู้ชมค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ